เอา ผู้ที่จับก็ได้ ผู้นั้นแหละผิด คำเอาซื้อเฮา
ผิดก็เพิ่นได้นั่น ผิดเพิ่นไม่ถ่าย
เอา อย่าเผา
อย่าเผา
ลุงโจกัน ปลงลงก่อน ปลงลงจะกราบสามเทื่อ กราบทางผัวทางเมียนั่นละ
กราบสามเทื่อ
เอาจับขันทั้งสองนะ ก้มหาว่า
จับขันนะ
เอาย้ำมาเลย ผู้ดาวสองคนนั้นก็ดี เอาสาธุตาการได้บัดนี้ได้ เด็กๆ บ่จักถอย เด็กน้อยบ่จักภาพ กับเจ้าโคตรลุงตาดี โคตรเงาเล่าตระกูลเพิ่นก็มีจักหน้าค่าตามานี่ล่ะ มีเฮอตกมุกตกเจอ มีเฮอตกใจทาน มีเฮอย้านใจโกเด้อ บ่แม่นซื้อเขา บ่แม่นซื้อเขาบ้านได้บัดนี้ ลูกหลาน หลานในบ้านในสวนนี่แหละนี่ หลานชายจะบ่ย่าน เสื้อเมนะ มา แม่นะมาตัวกลาง พอดี มา มา <coughs> บัดนี้ สีทางออกบอกทางไปแจ้งจังป้า คือทางของกันไตแจ้งจังป้า คือเทนไตอีพ่อเฮาก็ดี พุ้นละ ผู้ทลาฟ้ามุงมือก็ดี ผู้ปกปักรักษาก็ฮู้เห็นนำกันได้บัดนี้ได้ บ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้ บ่ได้หาตาอยู่เป้า คันสุบัติย่อหาง คันสุมาย่อยืน คันสุบัติยกขึ้นเพ่งตา คันสุมาย่อขึ้นเพ่งคิ้ว มือ 10 นิ้วย่อขึ้นใส่หูแล้ว สิเหลือเงินนะไปไว้ชื่อเลย
อันนั้นได้หัน
เอาไปทางนี้ เอาหมู มาเอาแล้วก็ยกกันคอย่อกันใส่เลยนะบัดนี้ได้ ยกพระไถ่ไม้ทำพายพระโทษ เปิดปองไส้ไข่ปองทาง อันนี้ยอมกินยอมเกี่ยวไว้เสียก่อน เงินหายไก่เงินน้อยไก่พันเงินพันไก่ตกเสียก่อนอันนี้ ยังละเลงยังอยู่เดือน 4 แล้วว่ะ 4 ก็เป็น 4 ได้ยังลงมาอยากอีได้ พุ้นละ ตกฤดูปีหน้าปีสิมา เฮาจังเว้ากันใหม่ ปีนี้โฮมกา ปีหน้าโฮมนา ฮีตยังละปอง คองยังละแต่ง ฮีตบ่ให้หมอง คองบ่ให้เศร้า เศร้าสิมาบ่ให้เก่า แล้วบัดนี้ มีฮีตยังละน้ำปอง มีคองยังละน้ำแต่งอยู่ ยังละเลี้ยงละเลือ ยังละเกืออิ่ม เงินหอยยังละไก่ขัน เงินพันยังละไก่โต เหล้าสาเด็ดสิให้เต็มขันมะโม่ เหล้าสาโทสิให้เต็มขันมะพร้าว บัดสิซ้ำเหล้ากองเหล้าไห แล้วว่า
ได้หมด
ได้หมด ตัวกลางก็ได้หมดก็ได้
เศร้า
ดีเออเศร้าสิ อย่าว่อนจิตเออใคร อย่าว่อนใจเออป่วย อย่าเอออุที่หนัง อย่าเอออ้างที่นอน ได้ไปที่ไหน เลิกจากหัวให้เขาย่า เลิกจากบ่าให้เขาเศร้า เลิกจากข้างสว่างขี้งามล้ำ เลิกจากข้างสว่างเนื้อเออทรงบ่าวแล้ว ยามไปไฮ่บ่ให้ต้องขา ยามไปนาบ่ให้ต้องแข้ง อย่าว่อนจิตให้ไข้ อย่าว่อนใจให้ป่วย อะไรบัดนี้ได้ กินข้าวหวานแกงจานแซ่บ เด้อดีมกข้างใน เออดีใจดุมซุ้ม เด็กเล็กบ่จักถ้อย เด็กน้อยบ่จักความ ตีเฮอลงโทษเฮอได้แหละ บัดนี้เอ็นเลยมันบ่จัก เอ็นแต่มันยังบ่เห็นนี่แหละ เห็นแล้วมันรู้จักลาภแล้ว ยอมรับแล้วเนาะ อยู่สารภาพลาภตัวนี้ ก็เจ้าพูดป่าได้ โทษบ่ทันพ่อค้าอย่าเอาข้ายัดใส่ บ่แม่นโทษลักสาง บ่จะไม่คุกตารางสำลักแหละนี่นะ เอา เอาวันนี้แล้ว วันนั้นจะเจ้าจังเว้าเด้อ มื้ออื่นเสาร์ มื้ออื่นเสาร์ละแต่งผ้าขาวเสียเหล้าเสียจอกหนึ่ง แล้วก็เอาเงินนี้ไปซื้อ ซื้อเท่าเรื่องกะยาดอก เอา โพเมกะดีทั้งสองฟากสองฝ่าย พุ้นละ คันถือหลักบ้านก็เอิ้นเสเพิ่นนำ เอิ้นทางอากาศนี่ คันถือหลักบ้านผู้ทลากะดี ถืออยู่บ่ ก็เอิ้นบอกเพิ่น ปู่เอ้ย ฟ้ามุงเมืองเฟื่องมุงบ้านกะดี บัดนี้นะผู้ข้านั่น ผิดแม่นแล่นเพลงก็ได้ เอาซื้อเข้าซื้อเข้าบ้านบ่แม่นซื้อ อันนี้นั่นแหละมันยังบ่พร้อมบ่เพลงว่านั่นน่ะ ยังบ่พร้อมบ่เพลงเลยนะเลย ขึ้นบ่ทันยันบ่ได้เนี่ย ปันพุ้นละ ปีหน้าฟ้าใหม่เดือน 4 แล้วมันเพลงจนหมดพร้อมจนหมดเลย เลิกเกออิ่ม เศร้าเสียยาวันจิตวันใจเขาได้ ในเลิกก็ดี เลิกเสีย ผู้ข้านี่ล่ะ คันเยอะมันคักๆ คันผู้ข้าตบัดสัตว์ก็มาตบปากผู้ข้าโลด อย่างนั้นล่ะเด้อ หากเขาเอิ้นเสื้อต้องไปคุณก็ได้ เอิ้นเสื้ออันนี้ล่ะ แต่งข้าวล่ะ แต่งคือกินอันนี้แล้วก็ นี่ฟังละเว้า ที่แรกเอิ้นเสื้อเพิ่นก่อน หลักบ้านแล้วจะบอกเพิ่น ปู่เอ้ย หลักบ้านทละนะ แล้วจะบอกพ่อบอกแม่บอกเสี่ยวเฮานำหลัง ปู่เอ้ย วันนี้ เอา วันนี้กับพ่อแม่ก็ดี เพื่อหูมือเพื่อผันนำกัน นำอันเดียวอันนี้ ย้อนเพื่อขี้ทุกข์ยังหามีได้ ขี้หายยังหามีมี ยังมีพร้อมค่า เอาซ้ำนี้เสียก่อน เงินคำกับแก้วนี่กะแบ่งคือปันกัน มีน้อยใช้ตามน้อย ว่าในนั้นแหละ
5 ล้าน
คือว่าเอาทั้งสอง ซื้อทั้งผัวทั้งเมียเจ้าของมันนะ อันนี้นะ ทั้งสองฝักสองฝ่ายนะ ฮู้จักได้นำกันได้ เดี๋ยวตีกัน ฮู้จักนำกันทั้งสองนะ ว่าอย่างนี้เด้อ เดี๋ยวนี้นะ อายุมัน 32 ใช่ปะ เอาไปไว้ในเสื้อก็ได้
อ้าว เอาไปไว้นะคะ
31
เอาไว้เสื้อก็ได้
เกิดวัน
มาตัวหลังตู้คนละ
เกิดวันศุกร์
มื้อนี้ซื้อใหม่ หมอบอก
แต่งผ้า
ซื้อใหม่
อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ สะกกสะกากกันเนื้อปากเป็นโมงายกันสงกรานต์กันทำมาเป็นการสะบัดคำ จับเทื่อหนึ่งแม่น้ำนอง จับเทื่อสองถือปนองตา จับเทื่อสามไว้รับปกครองขี้ จับเทื่อสี่ยาปากขา จับเทื่อห้ายามากระพก จับเทื่อหกมีดอกโบกเป็นสี จับเทื่อเจ็ดไทยมีเห็นว่าเขา จับเทื่อแปดสีตาแดงเป็นลูกมา จับเทื่อเก้ารักกระจับ จับเทื่อ 10 มันรีบเข้าหัวกัน ตกกับกัน <coughs> ตกกับกำตีกับมือเฮานี่ละ ว่าพื้นเงินคำกับแก้วกับว่ามีพอได้ก็ได้อยู่ ได้ไม่ได้ก็เฮ็ดเอาตามปัญญาเฮานั่นละ มีอยู่ดอกปัญญา ปัญญาเฮ็ดนำฮีตตามคองผีนั่น ในเรื่องก็คุยกันสิก่อน เว้ากันสิก่อน แล้วเฮ็ดนำฮีตตามคองผี เงินค่าดองก็อย่าหีแหมันเนาะ มันยังไงได้เรื่องกันดี ก็เว้ากันนั่นแหละ แล้วมันอยู่ดีมีแฮงเนาะ เฮ็ดกันเลย ก็มากันบ่แฮงแล้ว 31 ถืกแม่น้ำนอง 32 ถืกกระดองเต่าหาง 31 ซะบอก มี 32 31 ถืกแม่น้ำนอง ถืกแม่น้ำนอง เดี๋ยวนี้ลอยคออยู่ในทะเลนี่ คุบทางนั้นก็ได้ คุบทางนี้ก็ไม่ได้ เป็นเวิ้งเป็นวาง ไม่มีบ่อนพึ่งพาอาศัย 31 ถืกแม่น้ำนอง 32 31 ก็ถืกแม่น้ำนอง 32 ถืกกระดองเต่าหาง 33 หมออีลำ ผู้กว้างหูขี้ คันเป็นเพศหญิงก็ 31 ถืกแม่น้ำนอง 32 สาวไม้ปองอาเบน ไม้เอาอยู่แต่ว่าฮีตมันนะ อีเต็ก เกิดเดือนกันยา
เป็น 31 แล้วเนาะ
31
ยัง 32
32 แหละ สาวไม้ปองอาเบน 31 ถืกแม่น้ำนอง ผู้หญิงนะถืกแม่น้ำนอง แต่ผู้ชายนะสาวไม้ปองอาเบน มีผู้หมายเอา เขาว่าพื้นหมายเอากะ หมายเอาเพื่อกะ มีหมายเอาผู้ก็คือหมายเอาเม มันก็เป็นอันนี้แล้ว ผู้เผยพายเผยนั้นก็มีอยู่ ผู้เผยหามางานนี้ก็มีอยู่ อันลอยคออยู่นะ มันมีคนเอาเลย เดี๋ยวนี้ มาสุเจ้ากับสุเจ้าก็เอาอยู่ เอาแต่คน หากฮีตคองหามีเฮ็ดเอานะ ได้ เด้อ แต่เฮ็ดแบบไหลไปตามโค้งมันเนี่ยหมอคดี อย่างนั้นละ เอาเงินจะมี 48 บาทเด้อ เฮ็ดน้ำมีน้ำเด้อ นี่เป็นเพื่อเนาะ
มันมีได้เลย
เอาไว้เสื้อซองไปลงไว้นะ แล้วเสื้อแจ็คเบอร์
48 เต็ม
48 บาทจ้า
ได้บ่เงิน ได้บ่
ใบ 20 สองใบ 48 นะ
48 บาท
จะได้กระทำมาน้ำหลังแล้ว